ที่จังหวัดมหาสารคามนี่เขามีการจัดค่ายกิจกรรมศูนย์ขวัญแผ่นดินนะครับเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติดแบบสมัครใจคืนคนดีสู่สังคมครับ ที่วิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดมหาสารคามครับก็มีการจัดโครงการค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดิน จังหวัดมหาสารคามนะครับโดยมีนายเสน่ห์นนทโชติผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดโครงการนะครับท่านี้ก็เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นจังหวัดปลอดยาเสพติดภายใต้การบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในระบบสมัครใจนะครับ รูปแบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เน้นการดำเนินงานเป็นมาตรฐาน ตลอดจนให้ความช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดในเรื่องของการฝึกทักษะอาชีพ และก็เป็นต้นแบบในโครงการจัดทำค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดิน ให้วิทยากรค่ายศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดระดับอำเภอได้ศึกษากระบวนการรูปแบบวิธีการ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่อำเภอนะครับ ในการจัดอบรมในครั้งนี้ก็กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้เสพยาเสพติดที่ได้รับการคัดกรองจากศูนย์คัดกรองระดับอำเภอทั้ง 13 อำเภอนะครับจำนวน 50 คนด้วยกัน โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตำรวจภูธรจังหวัด และก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามครับ